สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆจำอีเจ๊พึ่งได้ไหมครับ <laughs> เจ๊พึ่งของเขมรนะไม่ใช่ของไทยนะครับ เจ๊พึ่งคือเจ้ากระทรวงวัฒนธรรมนะครับของทางเขมรหรือว่าแต่ก่อนนี้เขาใช้คำว่ากระทรวงอัปสรานะทุกวันนี้กลายเป็นกระทรวงวัฒนธรรมไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าเลียนแบบไทยหรือเปล่า ทีนี้ ข่าวความเคลื่อนไหวของเจ๊พึ่งนะครับเนี่ยเจ้ากระทรวงคนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมาซ้ำรอยเดิมนะครับตอนนี้มีการประชุมกับยูเนสโกก็ไปคุยบนเวทีโลกของยูเนสโกอีกแล้วในเรื่องของที่กล่าวหาว่าไทยเรานั้นนะครับได้มีการคัดลอกวัฒนธรรมโดยเฉพาะในส่วนของนครวัด ไปไว้ที่ไหนเพื่อนๆลองเดาดิติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยไอ้ที่เราสร้างแบบจำลองไว้ที่วัดพระแก้วหรือเปล่าอันนี้ผมเคยไปเห็นของจริงมาแล้วนะครับสวยงามมากหมายถึงว่าตัวที่เราคัดลอกออกไปจากของจริงที่นครวัดจากเขมรนี่นะไปไว้ที่วัดพระแก้วเป็นแบบจำลองเนี่ยโอ้โหรายละเอียดยิบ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 สวยงามมากจริงๆนะครับผมบอกเลยนะว่าช่างสมัยนี้อาจจะทำได้ยากกว่าสมัยก่อนเยอะนะอันนี้ข้ามไปแต่ในส่วนที่เจ๊พึ่งมาเป็นเดือดเป็นร้อนนั่นก็คือการคัดลอกที่เขาพูดนะคือไทยเราคัดลอกวัฒนธรรมโดยเฉพาะแบบของนครวัดเนี่ยไปสร้างที่วัด ภูม่านฟ้าอีกแล้วนะครับโอ้โหมันจะอะไรนักหนาเดี๋ยวรายละเอียดนะครับในครั้งนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในส่วนที่อีเจ๊พึ่งนะครับได้มีการพูดถึงเรานะครับอีกแง่มุมหนึ่งก็คือ กระทรวงวัฒนธรรมของกัมพูชาเนี่ยเรียกร้องให้ยูเนสโกมีระเบียบข้อบังคับที่ชัดเจนเกี่ยวกับการลอกเลียนแบบมรดกโลกนี่เขากล่าวถึงเราแล้วนะในส่วนนี้กระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์ของกัมพูชาได้ยื่นข้อเสนอต่อศูนย์วัฒนธรรมโลกและคณะกรรมการด้านกฎหมายขององค์การยูเนสโกให้มีระเบียบข้อบังคับที่ชัดเจนเกี่ยวกับการคัดลอกเลียนแบบมรดกโลกโดยไม่ได้รับอนุญาตการยื่นข้อเรียกร้องซ้ำนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เห็นว่าองค์กรระหว่างประเทศแห่งนี้ดูเหมือนจะไม่มีอำนาจหรือว่ามาตรการใดๆต่อประเทศไทยที่ได้คัดลอกแบบปราสาทนครวัดของกัมพูชา เอา เดี๋ยวนะ ประโยคนี้นะขอขัดนิดนึงว่าเดี๋ยวก่อนหน้านี้มึงส่งคนเข้าไปแล้วแล้วคนของมึงเองนั่นแหละคือเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเนี่ยว่ารูปแบบนี้เนี่ยมันไม่ตรงกับนครวัดมิใช่หรือเท่ากับว่าพวกมึงตบัดสัตว์เองหรือเปล่าในเรื่องนี้ใช่ไหมมันดูตรรกะเพี้ยนๆนะหลังจากที่กลับมาจากไทยแล้วบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่นะมันโอเคแล้ว เขาสร้างไม่เหมือนนครวัดหรอกนู่นนั่นนี่แต่สุดท้ายแล้วมึงเอาเรื่องนี้ไปฟ้องยูเนสโกมันหมายความว่ายังไงอีพึ่งในระหว่างการประชุมรัฐภาคีสมัยที่ 25 ของยูเนสโกเริ่มตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 25 พฤศจิกายน 2025 นางพึ่งศักกุณารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์ได้รับเชิญให้กล่าวสุนทรพจน์หลัก โดยแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จของความร่วมมือระหว่างศูนย์มรดกโลกกับรัฐภาคีในการช่วยอนุรักษ์จัดการและพัฒนาทรัพย์สินมรดกโลกอย่างยั่งยืนทั้งด้านวัฒนธรรมและธรรมชาติในช่วงที่ผ่านมา ในการประชุมนั้นท่านรัฐมนตรีได้ดึงดูดความสนใจของการประชุมทั้งหมดเกี่ยวกับแนวโน้มของการลอกเลียนแบบโดยมิชอบการปลอมแปลงรูปแบบดั้งเดิมของทรัพย์สินมรดกโลกและการขาดแคลนระบบข้อบังคับในการปฏิบัติตามอนุสัญญาปี 1970 และอนุสัญญาปี 1972 ในช่วงที่ผ่านมา ในฐานะผู้แทนของกัมพูชาโดยรวมท่านรัฐมนตรียังคงย้ำเตือนอีกครั้งเรียกร้องอย่างหนักแน่นไปยังศูนย์มรดกโลกและคณะกรรมการด้านกฎหมายของยูเนสโกให้ความสำคัญกับปัญหานี้โดยทันที โดยกำหนดแนวทางที่ชัดเจนภายใต้กรอบของอนุสัญญาปี 1970 และอนุสัญญาปี 1972 รวมถึงการทำงานร่วมกับรัฐภาคี เพื่อยับยั้งกิจกรรมเชิงลบที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตในบริบทของโลกาภิวัตน์ข้อควรทราบอย่างชัดเจนที่สุดนะครับเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2025 เนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ได้กล่าวถึงเรื่องของการก่อสร้างแบบจำลองปราสาทนครวัดในประเทศไทยมาแล้วครั้งหนึ่งนะเนื่องจากพฤติกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ขาดคือจริงๆขาดจริยธรรมแล้วก็อำนาจนี้นะครับอาจจะมีผลกระทบไม่เพียงแต่ต่อสภาพดั้งเดิมและคุณค่าที่โดดเด่นในระดับสากลเท่านั้นแต่ส่งผลกระทบต่ออัตลักษณ์ของมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของประชาชนเจ้าของพื้นที่อีกด้วย พูดง่ายๆว่าเขาบอกว่ามันมีผลกระทบต่อพื้นที่บ้านเขานั่นแหละนะแล้วก็ในเรื่องของเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของวัฒนธรรมเขาด้วยนะทีนี้ผมก็เลยพยายามค้นหาว่าเอ๊ะเขาเคยพูดถึงเรื่องนี้มาครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยพูดถึงเมื่อไหร่นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็คือการกล่าวถึงอย่างเป็นทางการเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับในการประชุมคณะกรรมการมรดกสมัยสามัญครั้งที่ 47 ขององค์การยูเนสโกที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสก็คือฟ้องเรื่องนี้แหละเรื่องที่ไทยเรานำแบบของนครวัดเนี่ยไปสร้างที่วัดภูม่านฟ้านะครับประเด็นที่นางพึ่งศักกุณาที่หยิบยกขึ้นมาเนี่ยนะครับ กัมพูชาได้ใช้เวทีระดับโลกนี้ในการเรียกร้องให้ยูเนสโกตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการเกี่ยวกับกรณีการก่อสร้างสถาปัตยกรรมเลียนแบบนครวัดในประเทศไทยโดยมีประเด็นสำคัญก็คือสิ่งก่อสร้างเนี่ยมันเป็นปัญหามากคือวัดภูม่านฟ้า หรือที่บางแห่งเรียกว่าปราสาทศรีหนคร ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์ประเทศไทย ข้อกล่าวหาก็คือลอกเลียนแบบปราสาทนครวัดนะครับที่มีขนาดใหญ่ ระบุว่าการกระทำนี้เป็นการคุกคามคุณค่าระดับโลกและความแท้จริงของนครวัดซึ่งเป็นมรดกโลก แล้วก็ชี้ว่าเป็นการละเมิดเอกลักษณ์ประจำชาติและจิตวิญญาณทางวัฒนธรรมของกัมพูชาอย่างโจ่งแจ้ง และเป็นการละเมิดพันธกรณีของไทย ในฐานะรัฐภาคีอนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองมรดกโลกทางวัฒนธรรมและทางธรรมชาติปี 1972 ด้วย ผู้แทนจากประเทศไทยได้ตอบโต้ข้อกล่าวหาในเวทีดังกล่าวนี้นะครับ คือเมื่อเดือนกรกฎาคมวันที่ 10 ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการตอบโต้ไปก็คือมีการปฏิเสธ แล้วก็ยืนยันว่าวัดภูม่านฟ้าเนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมทางพุทธศาสนาที่ได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปกรรมของไทยหลายแห่ง ไม่ได้เป็นการลอกเลียนแบบของนครวัดโดยตรง คือปราสาทหินของเราก็มีอยู่มากมายนะครับเขาก็หยิบเอาส่วนต่างๆของปราสาทหินไม่ว่าจะเป็นเขาพนมรุ้งปราสาทหินพิมายหรือปราสาทหินอื่นๆเนี่ย มารวมกันไว้ในวัดภูม่านฟ้านั่นเองนะประเทศไทยเรานะครับได้แสดงความผิดหวังที่กัมพูชานำประเด็นที่ควรเป็นเรื่องของระดับทวิภาคีก็คือสามารถคุยกันระหว่างประเทศเนี่ยมาหยิบยกในที่ประชุมมรดกโลกซึ่งเป็นเวทีทางวิชาการพร้อมระบุว่ามรดกทางวัฒนธรรมไม่ควรถูกนำมาใช้สร้างความแตกแยกบนเวทีโลกแบบนี้ผลจากการอภิปรายในครั้งนั้นนะครับคณะผู้แทนส่วนใหญ่ของรัฐภาคีต่างเห็นพ้องว่าประเด็นพิพาทนี้เป็นเรื่องที่เหมาะสมสำหรับการหารือในระดับทวิภาคีเขาเห็นด้วยกับไทยนะครับระหว่างไทยกับกัมพูชามากกว่าที่จะนำมาบนเวทีใหญ่ในระดับโลกแบบนี้นั่นเองนะอันนี้ก็คือในส่วนของคณะผู้แทนของยูเนสโกเขาได้บอกเอาไว้นะครับเอาล่ะนี่ก็คือประเด็นความเคลื่อนไหวของอีเจ๊พึ่งนะครับไม่ยอมหยุดสรุป กัมพูชาเอายังไงแน่เขมรมันจะเป็นยังไงต่อเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะไม่ยอมหยุดพยายามหาเรื่องไทยทุกวิถีทางนะครับเนี่ยวัดภูม่านฟ้าเอาขึ้นมาพูดอีกแล้วผมจำได้ว่าเรื่องของวัดภูม่านฟ้าเนี่ยพูดไป3รอบแล้วแล้วพวกมึงเองเนี่ยไอกระทรวงอัปสรากระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์ของพวกมึงนี่แหละได้ออกหนังสืออย่างเป็นทางการออกมาเป็นที่เรียบร้อยจำได้แม่นมาก เกี่ยวกับเรื่องนี้ออกหนังสืออย่างเป็นทางการแล้วมีตราประทับ อย่างเป็นทางการออกสื่อเขมรด้วย ว่าให้คนเขมรเข้าใจว่าวัดภูม่านฟ้านี้ไม่ได้ลอกเลียนแบบนครวัดเลยแม้แต่นิดเดียว ตกลงมึงจะเอายังไงเนี่ยมึงเป็นไบโพล่าหรือมึงเป็นอะไรช่วยบอกกูที โอ้งงมากกับพฤติกรรมของเขมรณเวลานี้นะครับเอาล่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆนะครับแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในช่องคอมเมนต์ภายใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมเอามานำเสนอด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ